วันนี้นะคะมาส่งลูกเดินเล่นที่เมกะบางนาทุกคน มากันตั้งแต่ สิบโมงเช้า แล้วก็ลูกบอกว่าวันนี้หนูจะอยู่ถึงหนึ่งทุ่มมามารอไหวหรือเปล่า คนเป็นแม่อย่างเราก็ต้องเตรียม plan ในใจแล้วว่าเอ๊ะฉันจะไปที่ไหนดีนะสรุปก็คือไปร้านนวดจ้านวดได้แค่สองชั่วโมง ลูกสาวก็ตามหา แล้วนางก็บอกว่าหนูเบื่อมากเลยอยู่กับพี่ชายคือแบบมีแต่เพื่อนๆผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบเบื่อแล้วอยากเจอหมามาก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะลูกลูกบอกว่าอ่ะงั้นไม่เป็นไรหมามาหนูขอไปดูอควาแมนก่อนแล้วตอนที่ลูกมาเราก็ให้ pocket money ลูกนะคะคนละ สองพัน บาทคือป๊าป๊าเขาก็เอาให้แล้วเออกะว่าเอ๊ะลูกจะได้เที่ยวพักผ่อนกับลูกหลังจากที่แบบเรียนกันมานานเรียนพิเศษกันมาเยอะแหละแล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นไงทุกคนความที่กางเกงพี่เขามีรู แล้วตังก็คือเหลือพันห้าลูกก็โทรมาบอกว่ามาม่าตังหายทำไงดีไอเราก็ด่าใหญ่เลยว่าแบบทำไมถึงไม่แบบเก็บเงินให้เรียบร้อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่เก็บให้มันดีลูกก็บอกว่ามาม่าหนูไม่รู้จริงๆว่ากางเกงมันเป็นรูมันน่าจะหล่นลงไปในโรงหนังแล้วตอนนี้ก็คือหาไม่เจอแล้วอะแล้วถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ในฐานะที่คนเป็นแม่เราควรจะพูดแบบไหนณสถานการณ์ตอนนั้นในใจคือเงินตั้งพันห้านะเงินตั้งพันห้าทำไมลูกไม่ระวังอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าตอนนั้นก็ได้แต่บอกลูกว่าอะโอเคมันเป็นเหตุสุดวิสัยแล้วก็ไม่มีใครตั้งใจคราวหน้าก็ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะลูกก็บอกว่าตอนนี้หนูจะต้องไปทำ activity อื่นแล้วแล้วก็หนูไม่มีตังค์แล้วมาม่าหนูขอตังค์เพิ่มได้ไหมเราก็บอกว่าอะ ลูกจะเอาเท่าไหร่เพราะว่าหม่าม่าก็คือรออยู่ไกลมากแล้วลูกอยู่ตรงโรงหนังหม่าม่าคงไม่เดินไปนะหนูเดินมาสิแล้วลูกก็บอกว่าหม่าม่าไม่เป็นไร TrueMoney ก็มีหม่าม่าโอนมาให้ที่ TrueMoney ก็ได้เด็กสมัยนี้เนาะ สุดท้ายนะจะโมโหลูกขนาดไหนแต่ว่ามากันขนาดนี้แล้วทุกคนก็ต้องให้ pocket money เขาเพิ่มนะคะเพราะเขาจะอยู่กันถึงตั้งหนึ่งทุ่มแน่